วันนี้เราจะมาดอง Salmon พร้อมทานซูชิกันค่ะ
มาดองปลา Salmon กินกันนะคะ เราสั่งปลามาหนึ่งตัวค่ะวันนี้ค่ะ เขาส่งมาให้เป็นกล่องแบบนี้เลย แล้วก็แล่สไลซ์เป็นชิ้นๆซีลมาให้เรียบร้อยค่ะ มีหัวปลา หางปลา ก้างปลา แล้วก็ท้องปลาเรียบแบบนี้นะคะ เราจะดองประมาณ 2 ชิ้นนะคะ แกะถุงออกมาแบบนี้ค่ะ เขาซีลเรียบร้อยแล้ว เก็บได้นานมากเลยค่ะ จากนั้น แล่ส่วนของหนังทิ้งนะคะ ไม่คือจะเอาไปทอดก็ได้แต่เราไม่กินนะคะ เราก็เลยต้องทิ้งค่ะ แล้วก็หั่นพอคำนะคะ เราชอบทานคำประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หั่นประมาณนี้นะคะ เราจะดอง2ชิ้นนะคะของเราค่ะ นี่ค่ะ จะดองไว้นะคะ แล้วก็จะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ แล้วก็จากนี้เราก็ เรียงปลาใน Tupperware นะคะ เรียงให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ จัดเข้าไปเลย จัดเข้าไปเลย น่ากินจังเลย เนื้อสีสวยมากค่ะ ทีนี้เราก็เทน้ำดองลงไปนะคะ น้ำดองยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบนะคะ เทให้ท่วมปลาค่ะ อย่าเทเยอะคือมันจะเค็มนะคะ เนี่ยก็ใส่น้ำผสมไปเล็กน้อย แล้วก็ใส่งาดำงาขาวค่ะ ใครชอบเยอะๆก็ใส่เยอะๆเลย จากนั้นเราก็จะใส่กระเทียมโทนค่ะ เพราะว่าเรามีกระเทียมลูกเล็กๆแบบนี้มันหอมกว่านะคะ ไปแช่1ชั่วโมงค่ะ
ดองไว้ประมาณ1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะคะ แดงๆใส่ปลาร้านิดนึงค่ะ จิ้มเข้าไปเลย อร่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะทานกับสาหร่ายก็ได้นะคะ จุ่มอย่างนี้เลย